สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมด Doors กันอีกแล้วทุกคนก็เห็นเขาบอกว่ามีผีหลายตัวทุกคนผมก็เลยลองเข้ามาเล่นอีกสักรอบนะครับแต่ครั้งนี้ผมจะไม่ไปคนเดียวแน่นอนนะครับผมจะไปกับคนเยอะๆเลยนั่นเองนะทุกคนก็ตรงนี้นะครับมีจำนวนคนที่อ่าเข้าเล่นอยู่เนาะผมก็เข้าในนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้คนเต็มแล้วนะครับก็มีอยู่สี่คนนะทุกคนที่จะไปกันนะครับไปลองดูกันทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มากันแล้วทุกคนโอ้โหห้องเดิมเลย <laughs> รู้สึกว่าเพื่อนเราไปเอากุญแจกันแล้วนะครับเปิดละเราไม่ต้องเอาก็ได้ปะหรือเราต้องเอาวะไปเอาก่อนแล้วกันเอาไม่ได้วะเฮ้ยเพื่อนไปกันแล้วไปเร็วไปเร็วเราตามเพื่อนไปเลยนะครับเฮ้ยมาหลายคนไม่กลัวชิวๆชิวๆโอ้ยได้ยินเสียงด้วยงึดงัดงึดงัดอะไรก็ไม่รู้ไปครับผมมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปข้างหน้าเลยอุ้ยประตูที่ห้าแล้วว่ะอย่างเอาเพื่อนโคตรเอาเฮ้ยอันนี้มีอะไรมีอะไรปะมีของปะเฮ้ยไปไม่รอกันเลยรอด้วยไปไหนกันแล้วเนี่ยโอ้โหมีตู้เยอะมากเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะฮะเอืออะไรวะเฮ้ยคุณถูกฆ่าโดยลัชนะครับผมเฮ้ยเหมือนมันใส่ใจรอบๆที่อาจจะช่วยคุณอ๋อรู้ว่ามันกำลังมาโอเคโอเคไปทุกคนอ้าวเหลือสองคนทุกคนเหลือผมกับอีกคนหนึ่งนะฮะ <laughs> ไปสองคนก็เอาลุยเลยเพื่อนโอ้โหเสื้อเพื่อนแบบโคตรเท่ผิวนี่เข้มมาเลยประตูที่สองครับผมเรียบร้อยต่อไปก็ประตูที่สามโอเคเราต้องอยู่ใกล้ตู้ไว้นะบานที่สี่แล้วบานที่สี่มีอะไรไหมไม่มีบานที่ห้านี่แหละเจออะไรปะเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเราเพื่อนเดินแบบอย่างชิลไม่เกรงกลัวเลยทั้งนั้นเพื่อนเรามีอะไรไหมโอ้ยข้างนอกฝนตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ต้องหันหลังใช่ปะไปยังอ่ะอุ้ยอู้มันไม่ไปทำไงอ่ะต้องเดินแบบไอ้นี่ปะ แป๊บนึงนะ ผมต้องไปอย่างนี้ป่ะ เฮ้ยใช่ด้วยว่ะ อ๋อไปอย่างนี้เฮ้ยเพื่อนได้กุญแจมาแล้วโคตรเจ๋ง โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว มองตาฉันสิโอ้โหให้โอกาสฉันซ้ายมองตาฉันสิ คุณจะรอดจากอายไปแล้วนะผม ไอ้ดวงตาตัวนี้ไงที่เราเจอหูเฮ้ยเฮ้ยมืดจังอะเฮ้ยเพื่อนรอด้วยเพื่อน <laughs> อะไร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  มีอะไร มีอะไรยังไง หึ ยังไงเพื่อน โอ้โหยังไงอะ เราควรไปไหม เฮ้ยทำไมนายไม่ไปอะเพื่อน เฮ้ยเรากลัวมากนะ เราอาจจะตายเลยนะเพื่อน <laughs> เพื่อนมันไม่ไปว่ะทุกคน เพื่อนมันไม่กล้าไปอ่ะ เนี่ยมันมันไม่กล้าไป ตายแน่เลยกู เฮ้ย มีอะไรปะเนี่ยเฮ้ยมัน <laughs> มันรอเราอ่ะดูดิมัน <laughs> มันรอเราเดินไปอ่ะ เดินไปดิ นายก็เดินไปดิ เอ้า เฮ้ย โอ้โหแล้วมึงทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอ ชิบหายละ โอ้โห ฮะฮะอะไรอะไรอะไรโอ้โห ไปเร็วอะไรอ่ะ โอ้ยเชี่ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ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  โอ้โห ตัวอะไรอะ โหแล้วทางตันโคตรเชี่ยเลย แสดงว่าเพื่อนเพื่อนไม่ได้ทิ้งเราแต่เพื่อนแตกเมื่อกี้ เชี่ย ต้องหากุญแจเหรอ แล้วมันอยู่ไหนอะ ตายแล้วผมตายแน่ผมบอกเลย ผมตายแน่ นี่ไง เชี่ย แล้วกูรอดอยู่คนเดียว เชี่ยเอ้ย เลือดเหลือก็ตึงหนึ่ง อ๋ออ๋อพักก่อนพักก่อน เออเพื่อนเราตายไปแล้วเหลือเราคนเดียวโอเคไป โหยไม่มีจุดฮิวด้วยอ่ะ ประตูนี้ไปได้ ประตูนี้ไปได้ มี checkpoint ให้ผมไหมครับ ไม่มี โอ้ยเก๊ะ โอ้ยได้ตังค์ กุญแจ โอเค ได้กุญแจมาแล้ว ตรงนี้กด E ไม่มีอะไรเลย กด E อีกไม่มี โอเคได้ตังค์อีกแล้ว ตรงนี้มีที่แอบนะครับมีตู้เนาะ โอเคสงสัยเราต้องไปต่อทุกคน ประตูที่สิบสองแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนั้นมาแน่เลยอ่ะ ว้า มองไม่เห็นนะไม่ทันอีกแล้วตาย ใช่ไหมทำอะไรไม่ได้เลย เอื้อ โอ้ยเสียง ไอตัวเดิมเลยอ่ะ ไอลัชอีกแล้วอ่ะ เอ่อให้ใส่ใจที่แสงแสงไฟเข้าไว้ นั่นหมายถึงว่ามันกำลังจะมา โอเค ฮ่า โหเมื่อกี้เจอไอตัวอะไรไม่รู้ลูกกลมๆมีแต่ฟันนะทุกคนโคตรน่ากลัวเลย ไปเล่นสักตาหนึ่งนะทุกคนนะ โอเคทุกคนประตูเปิดละ มากันครบสี่คนเลยทีนี้ ไป let's go แต่เรารอเพื่อนเอากุญแจก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไป ไปประตูเลย อุ้ย โหเสียงประตูเสียงลิฟต์ปิดประตูน่ากลัวมาก เปิด ไปดิ เอ้าเปิดกันหรือยังเนี่ย เออไปเลย โอ้โหมากันเยอะนี่ไม่กลัวเลยนะจังหวะนี้ มาเลยดีกว่าผีเผลอไม่กลัวหรอกนะ <laughs> ทางไหนทางไหนทางขวา ตอนนี้อยู่ประตูที่สี่แล้วกำลังไปประตูที่ห้า โอ้โหทางใต้ดินอีกแล้วอะ ต้องไปเอานี้ก่อนเปล่า ต้องไปข้างล่างวะ เอาละ เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรใช่ไหม หุยรอด้วยรอด้วยรอด้วย ไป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 หุยตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลยนะประตูที่เจ็ดแล้วนะครับ ไปครับผมโอ้โหทาง เฮ้ยทางนี้เข้าได้ว่ะ โอ้ยเปิดของเปิดของเปิดของมีของอะไรป่ะ หุยห้องใหญ่มาก อืมตังเก็บมา อือตังอีกแล้ว โหห้องใหญ่มากเลยอะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนได้กุญแจปะ ไปไขเลยเพื่อน ไขกุญแจเรียบร้อย ไปเร็วทางนี้ทางนี้ ยังไม่ไปกันเหรอ เปิดแล้วของน่ะไปเร็วๆ หุ้ยห่วงแต่เก็บตังค์ หุ้ยทางนี้เข้าได้เนี่ย น่ากลัวอยู่ เฮ้ยเพื่อนนำแล้วไปเลย let's go ดูดีมีอะไรบ้างโอ้โห เฮ้ยเพื่อนแอบเราแอบด้วย เพื่อนแอบเราแอบด้วยเลย อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรไม่รู้ โอ้โห โอ้ย โอ้ออกไปจากข้างนอกซะคนทรยศ โอ้โหอะไรไม่รู้นะฮะเมื่อกี้ แต่ว่าเราผ่านมาแล้วนะครับผม มันเป็นผีอะไรสักอย่างนะเราต้องแอบในประตูเมื่อกี้เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะนะ เปลี่ยนกรอบรูปเหรอ อ๋อ เหมือนเป็น puzzle อะไรอย่างงี้ปะ วงกลม อ๋อ นี่ไง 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 อ่า ช่วย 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 ต้องใส่ตรงนี้อย่างงี้ปะ โอ้ มีประตูลับ นี่ไง บานต่อไปบานที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย จะไปเลยเหรอ เฮ้ย เอางั้นเหรอเพื่อน ไปดิเพื่อนไป let's go let's go เพื่อนเรามายังไง เพื่อนเราไม่มาวะ หรือเพื่อนเราตายไปแล้ววะ หุย ใจเย็นเพื่อน อ๋อ ตรงนี้เป็น อ่า หาของใช่ไหม นี่ หาตังค์ มีตังค์ป่ะ ขอตังค์หน่อย เฮ้ย กุญแจ จัดไปเพื่อน let's go ลุยกันต่อ โอ้โห ระทึกมากอะตอนนี้เหลือสองคนนะฮะ คนอื่นน่าจะ สีมองเท่งไปหมดแล้วนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ต้องเดินไปทางไหนอะโอเค ได้ละ ตามมาเพื่อน นี่ มันคือ step นี้ไง อ่าฮ่าเปิดประตู ไปเลย จำได้ จำได้ ไอผีอันนี้ผ่านมาแล้ว นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหาที่แอบก่อน หาที่แอบก่อน หาที่แอบก่อน ปิดประตู ชึบ มีอะไรมาปะ มีอะไรมาปะ ไม่มีเหรอ เฮ้ย เพื่อนเราไปไหนอะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมคนเดียวอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ โอเค ไป <laughs> มันเดินตามมาหา <laughs> นั่นแหละ กูว่าแล้วเชียว เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย อย่า อะไรอะ โอ้โห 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 เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เออ ตายไหม ด้านไง อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ โดยเฮาส์เหรอ คุณถูกฆ่าโดยเฮาส์ ไม่รู้ อ่า อ่านถูกอ่านผิดนะครับ คุณต้องวิ่งหนีมัน อ๋อ โอเคครับผม แต่ว่านะ มันก็ชอบมาโผล่ข้างหน้าคุณตอนไหนก็ได้ โอเค ต้องวิ่งหนี โอเค ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เอาละครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเกม Roblox ในโหมดของ Doors นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็เจอปีศาจไปหลายตัวมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยก็จะมาลุยกันอีกนะครับผม อยากรู้มากๆเลยว่าจะเจอผีตัวอะไรอีกนะครับผม สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ